หวัดดีจ้า พี่ป้านาอาสุคู่สุคนเย็นๆนี่มาเจอกับคุณยู่กับคุณปู่อีกเด้อสุคู่สุคน ทุกคู่ทุกคน <laughs>
ยากก็ได้
คุณปู่ ทำอะไรสู้ลูกกินหลานกินเนาะเย็นนี้เนาะ
นะ คุณปู่อั่น ปฏิผัดกบ
ผัดกบ
สู้ฝีมือสู้ยากินกัน
ผัดกบ ปู่จะผัดกบ
ผัดกะเพรากบ
ผัดกะเพรากบลูกหลาน ที่แช่แข็งไว้แล้วให้มันเข้าอันนั้นเนาะลูกนะ
นี่เนี่ยกบ สับไว้แล้วแต่ว่าเอา เอาเข้าไว้มันมันแข็งเลยแล้วมาตัดใหม่
อ่า ตัดใหม่ฉันทำแข็งจะได้อร่อยอร่อย ดูสีมือคุณโปร แต่คุณย่าทำไม่เป็นหวัดดีลูกหลาน สู้คู่สุคน เห็นหน้าเห็นตากันนะเด้อบัดนี้เด้อตอนตะกี้มันอยู่อยู่หลังกล้องลูกหลาน
เออเอาหวัดดีดูกัน คือคน ผู้กระเทียนนี่แหละ
ดูคุณปู่สู้สีมือผัดกบ
หั่นนั่น
สิผัดกะเพราลูกหลาน
เนี่ยกบผัดกะเพรา
สู้ลูกสู้หลานกินเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เตรียมมาไว้ละน้ำหมกน้ำมันมีหยังนั่น น้ำปลาร้าจังนัวเฮานี่ล่ะมา ก็มีใบกะเพรา
อันนี้ ทำอยู่เตียงหน้าบ้านลูกจะทำอยู่ครัว
มันมืดนะ
ครัวย่ามืด มืดตกบรรยากาศผัดฝุ่นอย่างงี้ซ้ำ
อืม ต้องต้นหอมไปล้างก่อนเนี่ย
มากินผัดกบเด้อลูกหลานเด้อ
ไปล้างหอมกันเนี่ย ล้างหอมมาใส่ผัดกบกัน
อ่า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  คุณย่าก็สิเป็นมือกล้องเด้อมานี่ ให้คุณปรูลงครัว โซสีมือ อร่อย แน่นอนไม่ ไม่ผิดหวัง
อืม
ไม่แพ้ใคร <laughs> คุณยากสินั่งภาคหลังกล้อง
ผักอยู่ทางพี่ก็ได้ตัวเนี่ย
<laughs>
ยาว่าผักพี่ก็ได้ อืม เดี๋ยว ใส่ไปนี่ก็สิ เปลี่ยนขาซ่ามัน
ถ้ามันหกมันอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อลูกหลานเด้อเตียงยากก็โหยฮัก
นั่นนี่แหละบ้านนอกลูกทุ่ง
<laughs> มันนอกลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกไทยลูกหลานเอ้ย
บ่แม่นมันละมันอันเมืองนอกเข้ากรุงเปล่าผู้
อืม
อันนี้นะเมืองนอกเข้ากรุง
ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติของปู่กับย่า
<laughs> ธรรมชาติธรรมชาติลูกเนาะ
ใส่ข้าวหม้อปูเนี่ย
เข้า
ฮะ
เข้าอยู่
อืมโอเค กูจะหา โอเค ยัง ได้แล้วคันเนี่ยมัน เล็กๆกันลูกหลานมันแข็ง เอาไปใส่เนื้อแข็งไว้ สีมันกำลังคืนมา
แซ่บแซ่บ
กลบหน้าลูกหลาน เอาแต่แต่เนื้อล้วนๆ
โซสีมือให้อร่อยอร่อย
อืมจ้าเดี๋ยวๆ
ให้กำลังใจนิดๆหน่อยๆ
อืมขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้ออย่า อย่าให้กำลังใจปู่กับเขา อืมโอเคโอเค โอ
ใบกะเพราอะไรเกียมเรียบร้อยแล้ว
้ เออนี่ใบกะเพราลูกหลานลูกปู่เพิ่นเอา
ใส่พริกใส่อะไรเนาะ
พริก พริกกับอันนี้มาขั่วมาหอมๆกันลูกหลาน อืม พริกมาขั่วหอมๆกัน เออเอาพยานอันนี้มันจวดเด้นี่นะ นี่นะ ที่มีน้ำซีอิ๊วซีอิ๊วคือเพิ่นดอกลูกหลานไฟแบบ โบราณโบราณเท่านี้นะ แต่ได้กินแล้วจะว่าอร่อย
ทีนี้ก็ได้ยิน กินขึ้นมาเสียดังแล้วลูกหลานสวดสวดหุ่มคุยคุย น้ำลายแตก เฮ้ยลูกหลาน <laughs> หอมคุ้นควนเขาแล้ว
เป็นอะไรเป็นอะไร
นะ <laughs>
หืม อืม โอ้จะ ไปแล้ว น้ำปรุงรสนัว
ขาดไม่ได้คือน้ำนัว ครัวสาวทิพย์เนาะอร่อย แทบไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่อะไรเลยลูกหลานเอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บจริงๆไม่ได้โม้ แต่คุณย่าโม้อะไรไม่ได้โม้ <laughs> มันอร่อยจริงๆ
เตรียมเรื่องขึ้นมาเลย
หอมแล้วลูกหลานหอม ซุยซุยเข้ามา
ยังยังยังก่อน ยังจะหอมไปอีก
อืม เนี่ยใส่มันลงไป
ลูกหลาน ยังจะหอมไปอีกใส่กะเพราหน่อย แล้วก็รสดีขาดไม่ได้ ชูรสอืม
ใครชอบอะไร ชอบน้อยใส่น้อยชอบหลายใส่หลายเนาะแล้วแต่สไตล์เนาะ
บูไม่ที่ของ
จะได้อร่อย
โบราณโบราณ
อืม
จับตรงไฮโลด
อืมจับตรงไฮโลด
อืม ที่จะ โอเคแล้วเลยลูกหลานเอ
<laughs> สีมือทำเข้าๆคุณปู่ไม่ธรรมดาคล่องแคล่วนะเนี่ย
้ย เคยทำกินมานาน
อืม ตอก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 ขอหม้อตอกตอก
เดี๋ยวชิมดู
อร่อยเปล่า
แหม อย่างนี้มันอร่อยได้เหรอ
กินสวยสวยแล้ว ผัดเผ็ดกบ
เกลือมันมีหมด ไม่ต้องเน้นอย่างอื่น ก็ของมันโบราณ อย่างนี้ก็สุดยอดแล้วเด้อ มามาลูกหลานมาแซ่บให้ปู่กัน เนี่ยเอามาเบิ่งดูหน้าตามันหน่อยมาเนี่ย คักกันเด้อนี่ ของแท้
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหลานลูกหลานลูกหลาน
สูตรโบราณ <laughs> งานนี้
นี่
ยากกันเนาะเออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วการผัดกะเพรากบ
อืมอืม เราอยู่
นี่หอมคั่ว
โอเคเอาเนี่ย
คั่วขึ้นมาแล้ว โอเค
ได้การใหญ่
กลิ่นหอมสวดสวดสวดเขาแล้ว หอมเนาะปูเนาะ
ด้วย
สุดยอด
แต่สมัยอยู่ค่าย ปะทู
กินกับข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้าไว้แล้วลูกหลานมื้อนี้ ปูไม่กินข้าวเหนียว จะกินข้าวสวย สวยกินข้าวสวย จะได้สวยๆแล้วหล่อปูว่า อ่า ข้าวก็เพิ่งเสียบไว้ลูกหลานเดี๋ยวข้าวดีดก็ค่อยมากินเนาะ กะเพรากบ กัน ผัดกบเสร็จแล้วปูก็สิมาทอดไข่ดาวต่อลูกหลาน อ่าขอขอขอโทษขออภัยลูกหลาน
ไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียว ยานแต่ลูกหลานบ่ได้เว้าคุณย่านี่ก็คือเว้าเว้าไปก่อนไปเลย
<laughs> ยันแต่ลูกหลานบ่ได้บอก <laughs> ยันแต่ลูกหลานเนี่ยบอก
เออ
ยาเป็น ยาเป็นไปไงเด้อลูกหลานได้เบิ่งเอาโลดเป็นหยังก็ได้ก็ยังว่าละยาผู้นี้นั่น
นี่แหละ
เราหลงความ <laughs> เราโทรมาลงหน้าลง
ใส่ไปเลย
ยิ้มสวยเหมือนคุณย่าเลยเนี่ย ฟันหลอเหมือนคุณปู่
อันมีดอะไรปูมีดว่อง
อืม
อันมีดยิ้มสวยก็เหมือนฟันคุณย่า อ่าถ้าคันอันมองกลับด้านก็เหมือนฟันคุณปู่
<laughs>
พูดตลกขำขันลูกหลาน ไม่มีอะไรให้ลูกหลานได้ดูได้ชม
นี่ที่เรา
แล้วขำๆหัวเราะไป
บ้านนอกบ้านบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอก
มีนิดหน่อยลูกหลาน
อย่าเลย
จะทำเมนูผัดกบ เผากบ
ทำกินง่ายๆลูกหลาน
ง่ายๆแล้วก็ ไข่เจียว ไข่เจียวเจียวไข่ลูกหลาน นี่นะ สีมือคุณปู่ล้วนๆวันเนี้ย ปู่โซสีมือแม่พูดไปก็ยิ้มไปดีใจดีใจดีใจ
หม้อมันร้อนๆสักหน่อย กลัวหม้อคงจะติดหม้อมันมันโดน โดนน้ำ น้ำมันเลี่ยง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 ไว้ก่อน กินได้ได้กิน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 ได้
ได้กินไงเผาของกินไง
ก็ได้กิน
ไม่ห่างเลย ก็
มันนอกมันนอกอืมโอเค ไป
นี่ลูกจาน
<laughs> ยังไม่เสร็จ
นี่สีมือ
อืม ที่มือคุณปู
อันนี้ทอดไข่เจียวสีมือคุณปู่
่ ที่เจียวไข่นะ
คุณปู่แกจะใส่อัน
มันทำ
น้ำมันน้อย
เยอะเยอะเยอะไป
น้อยแล้วก็ค่อย
ไอ้
อันนี้เคี่ยวเข้าให้มันนั่นลูกหลาน
ไข่มันเยอะไป
วิธีทำของปู่ จะไม่อมน้ำมัน ใส่น้ำมันน้อย เนาะ ถ้าคุณย่าทำเนี่ยหวยน้ำมันพืชเครื่องหม้อปู่เลยไม่ให้ทำ ใส่น้ำมันพืชเยอะว่า อันนี้แกใส่นิดเดียว
ใส่เพราะมันบ่ติดหม้อพอแล้วลูกหลานเอ้ย
อืมนี่ นะ นะแล้วมันจะพองถึงของมันเอง
กลัวมันจะติดหม้อไงกลัวมันจะติดหม้อไง
ย่าทำไม่เป็น ย่าก็ใส่น้ำมันเยอะ เอาน้ำมันเป็นอันนั้น
เอาหม้อมันร้อนหรือเปล่าเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหลานเอ้ยสีมือของคุณปู่ ไข่เจียวโอ้โหน่ารับประทาน นี่แหละมันจะออกเหลืองๆนี่แหละ ว้ายน่าอร่อยอร่อย เนาะ อันนี้ก็ใส่ผินกะเพรากบ ของคุณปู่สีมือคุณปู่ลูกหลานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือสองอย่างข้าวเย็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวนั่นแหละ คุณปู่กับคุณย่ากับชิลาลูกหลานไปก่อนเด้อสุขูสุคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานทั่วประเทศ สุขูสุคนเจอกันย่าคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายลูก ย่าก็สิไปให้หักอาหาร หุงข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวทิ้งไว้แล้วก็มากิน เนาะ เจอกับคุณย่าคลิปกินต่อกินต่อ